เฮ้ยกินได้ด้วยอ่ะ
หอม
เรามาดูนะครับ
พอแล้วถ้าไม่อดอยากก็ไม่ต้องกิน
เรากินผลไม้แปลกๆนี่ผลไม้จากป่าบนเทือกเขาพนมกุเลนนะครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่อดอยากก็ไม่ต้องกิน ค่ะ เขาเรียกว่าลูกตะลกนครกกตะลกก็คือว่ามันเคยมีชื่อเมืองโบราณที่นี่ว่านครกกตะลกก็คือว่า
โอ้ตลก อืม
ลูกมันนี่แหละค่ะ
ลูกมัน
หอมอร่อย
หอมอร่อยครับ
ไม่อดอยากหรอกแต่คือไม่เคยได้กิน
พี่อุ่นขอถ่ายรูปหน่อยนะคะเอาสองรูปมาติดกัน
ค่ะอ่าค่ะ
หน้าตามันอย่างนี้ครับ
ลูกเขาเรียกว่าลูกมันเนาะ รสชาติมันเหมือนละมุดผสมมันไงมันจะมีความ
ได้นะ
เข้มข้นของมันอยู่
ไหนขอดมหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะค่ะ
มหัศจรรย์นะ
ต้นมันอยู่ตรงไหนอะ
นี่
หอมนะครับหอมหอม
แต่เมื่อกี้ผ่านตรงนั้นหอมมากเลยอ่ะ
ค่ะหอม
หอมอย่างนี้พี่ก็เก็บมาชิมกัน เป็นของที่หากินยากเหมือนกันครับถ้าไม่ได้มาที่นี่
ถ้าเกิดหลงป่าแล้วมีลูกนี้ก็กินได้
อ๋อ
ก็คือไม่อดตายว่างั้น
ไม่อดตาย
อ๋อ
นี่คือต้นมันนะครับพี่ก็ชี้
แล้วมันจะหล่นลงมาเองแล้วต้องเด็ดมันคะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่อดอยากก็ไม่กิน
อืม
ไอตอนสมัยบนอดอยากกินทุกอย่าง
เนี่ยลูกมันอยู่บนต้นแบบนี้นะครับ